ข้อคิดหนุนใจ
โดยจีนนี่ แบล๊คเมอร์ มัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ ยี่สิบ และสอนพวกเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดที่เราได้สั่งพวกท่านไว้ และนี่แน่เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค ผู้เขียนเล่าว่าวันนั้นในกลุ่มศึกษาพระคัมภีร์สตรี มีผู้หญิงคนหนึ่งมาร่วม ดวงตาของเธอยังมีน้ำตาปริ่มอยู่ที่ขอบตา เธอเล่าให้ผู้เขียนฟังเบาๆว่า เธอเพิ่งร้องไห้มาในรถก่อนที่จะเข้าร่วมศึกษาพระคัมภีร์ เพราะเธอกำลังอยู่ในกระบวนการหย่าร้างกับสามี ท่านก็เลยชวนเธอไปเดินเล่นที่เชิงเขา จะได้พูดคุยกันเป็นการส่วนตัวมากขึ้น หลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็สงบสติอารมณ์ และกลับมาร่วมสนทนาในกลุ่มต่อไป ไม่กี่วันหลังจากนั้น เมื่อท่านเดินไปที่เชิงเขากับเธออีก เธอเล่าให้ผู้เขียนฟังว่าเธอรู้สึกกลัวเมื่อคิดว่าชีวิตในอนาคตนั้น เธอจะต้องอยู่คนเดียว เธอเพิ่งย้ายไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์คนเดียว ตอนแรกเธอก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ใช้ชีวิตตัวคนเดียวเป็นครั้งแรก แต่การย้ายออกจากบ้านทำให้เธอรู้สึกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก ผู้เขียนพยายามปลอบโยนเธอด้วยคำพูดหนุนใจ และบอกกับเธอว่าพระเยซูคริสต์ทรงสถิตอยู่กับเธอเสมอและเธอไม่ได้อยู่คนเดียว แต่ท่านก็รู้สึกว่าคำหนุนใจของท่านฟังเหมือนเป็นแค่คำพูดที่ติดปาก ที่คริสเตียนมักจะพูดตอบสนองออกมาด้วยความเคยชิน โดยที่ไม่มีความหมายอะไรจริงจังอยู่ในนั้น แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เล่าถึงเรื่องอัศจรรย์ที่พระเยซูตรัสกับเธอผ่านเพลงที่เธอได้ยินจากวิทยุ ตอนขับรถไปซื้อเฟอร์นิเจอร์สำหรับอพาร์ตเมนต์ใหม่เธอบอกว่าเนื้อเพลงพูดถึงการไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ เพื่อทำให้บ้านกลายเป็นที่พักพิงอันอบอุ่น เธอรู้สึกว่าพระเยซูตรัสผ่านเนื้อเพลงนี้ในเวลาที่เธอรู้สึกเศร้าที่สุด พระองค์ทรงทำให้เธอมั่นใจว่าพระองค์ทรงอยู่กับเธอ และทรงกำลังช่วยเธอให้สร้างบ้านอันอบอุ่นหลังใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง ผู้เขียนบอกเธอว่าพระเยซูทรงหนุนใจปลอบโยนเธอได้มากมาย
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่